มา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 ค่ะ กินข้าวด้วยกันเนาะ กินข้าวกินข้าวนะคะ
ไป ไปหาเบิ่งบ้านสาวเฮา
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะขอบพระคุณมากๆค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องป้าคำใสกกอกด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปกับเบิ่งแต่คน
มากินข้าว
เอาอีกบ่
ก็
เราบ่เดือด
เจ้าฟ้าหลายกินข้าวก็น้ำไป
เราบ่เดือดแล้วเราได้ล่ะ
อันนี้ก็ยังละไปอยู่ เจ้าพาไป
ไป
ถ้าไปแล้วก็ไปเปลี่ยนอันจออันนี้ก่อน
เรียนนี่
มันลายมันบ่เห็น กับจันว่าร้อยเดียวนึงอยู่ที่โลกอ่ะ
เรียนนี่
อันมองอัน นี่อย่างก็โพธิเช้าน่ะ เมียตำรวจ เล่าว่า
จักข่อยบ่รู้จักดอก
อยู่นาแก่อยู่นาแก่อยู่น้ำกันนั่นแหละครับพี่ฟื้นนะฮะเดี๋ยวนี้นะเราอยู่กรุงเทพแม่เรานั่น
ขอบคุณเช่นกันนะคะ มาเด้อมาเด้อมากินข้าวด้วยกันเนาะ
ไปแล้วไปถามโรเดอร์ว่ะ อันโพธิเช้าน่ะ เขาไม่ออฟมีเฮอไปนำบ่
เจ้าเฮ็ดหยัง เจ้าน่ะ
เก่าแล้วจะได้นะ
เอาเจ้าแล้วไม่กิจกรรมหยังเจ้าน่ะ
ก็กับมาขายผ้าเท่านั้นแหละ
เออมันบ่ยากดอก จอดรถเสร็จก็นอนรอดเลยมันบ่ยาก
กิจกรรมขายผ้าเท่านั้นแหละ
ตกคะแนนเขานี่ หลายก็เดี๋ยวเขาจัดเดี๋ยวท่านี้ก็พวกที่อยู่ใกล้ชิด ที่สุด ที่แถวนี่สุด
เดี๋ยวว่าเขาจกสลากมาเล่น
บ่ได้เกี่ยวบ่ได้เกี่ยว
บอก
โอ้นวลน่ะ ผู้ใดไปเป่าได้ยินอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยข้าวยากเอาลูกพักมาอยู่
ผู้ใด โทรมา ของผู้ใดดัง
ของเขาของเขา
บอก
ทางนี้ก็กินข้าวอยู่นะคะเนาะ เดี๋ยวจะเอาลวกผักมาก่อนนะคะ กล้องข้าวเท่านี้เด้ลูกเต็มกล้องนี่นี่
ต้องเขาค่อยนะก็กินแล้ว
นี่เอาไปนี่ นี่กล้องข้าวเข้านะ
นี่แหละแกนอนคน
นี่มาจากไหน
เด้อนี่เราก็ล่ำอยู่
เอ็ดกับข้าวสักคือเขาเอ็ดกับข้าวเสร็จอยู่
ใจ
กินข้าว
หมูกะยามมื้อแลงก็เสีย เอาเสื้อให้กองมันย้อยเอาขึ้นแล้ว
เอานั่นโทรศัพท์เลย เอานี่
ของวิวบอก
เอาขึ้นเอาขึ้นเอาไปเอาขึ้นรถ
มามาค่ะมาค่ะ มากินข้าวกันเนาะขอบคุณมากๆค่ะ
ยังเข้ามายังเข้ามา
เอาไปให้มันห่อน
เปิดติดข้าวน่ะ ไปเข้าไปกินป้าไปบ้าน ทำไหมออฟ มากินข้าว ตำมะฮุ่ง โลพักกระจอง
เขาก็กินอยู่มุบมุบอยู่เขาก็
ต้นพามาเลย นี่จะเอาไปกินพุ้นบ่
มาค่ะมาค่ะมากินข้าวด้วยกันเนาะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
เอาเปิดแม่กินซ้องนี่ข้าวนี่ลูก
เพิ่นบอก
ฮะ
เมื่อบอก
ยังฟ้าเว้ย ไว้มาละค่ะ
มันไก่ได้เนาะ
เมื่อก็เมื่อรถ มันไก่ได้
มันแรงว่ามัน
งานนี้เมื่อน้ำแม่หนู
จ้ะ ไปท้าเบิ่งเขาไม่แรงอ่ะแล้วพอเขาแล้วมาซุ่มไปเลย ที่เมย์ไปทาง
แม่ท่านน่ะนอน
มามามาไปให้บ้านไปหาข้าวกินเรานี่ข้าวก็
เยอะพอปืนเมื่อเยอะเมื่อแล้วก็มาแต่เขา
เมื่อไปได้เมื่อหรอกเมื่อสิ้นเดือนเจอเมื่อ
กิน
เมื่อรู้จักกดเลยทั้งนี้
ว่ามันเอามาแล้วเลยทุบ
ไก่อันนั้นเงินเธอค่อยแล้วค่ะ เปลี่ยนหน้าจอ
เราบอก
ยังหาหลังประตันอยู่
ไม่แบ่งเขาบ้าง พอได้กินแล้วก็ไป
เมื่อคุณน่ะมันไม่เห็นก็ดอก
มีคนเบิ่งหลัง
พอคุณแล้วเขาบอกอยู่ว่า แม่ของพ่อน่ะขึ้นแล้วก็สาธุว่ะ คันเมื่อเขาละคะ
มันบ่ทันฮอดหมื่นยังหน่อยนึงจะละฮอดหมื่น
อืม
พ่อไรอยู่สวนมัน
มันก็รอดแถวนี้แหละ
ขอบคุณเช่นกันนะคะมาเด้อมาเด้อมาเด้อกินข้าวด้วยกันเนาะค่ะเนาะ
ไล่ยามมื้อแลง กับยามมื้อเช้า
อืม
ไล่ส่วนตัว
ลุงก็กำลังกินข้าวนะคะเนาะ
แล้วต้องเว้นกับไทย
ค่ะตอนนี้ก็
ระมัดระวังการไทย
อิ่มแล้วนะคะ ค่ะเก็บก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ
กินข้าวก็ยังกับลอตเตอรี่
ข้าวกับลอตเตอรี่
ไม่ซื้อหลาย
แม่
ราคา
นี่นะคะมีคนมาขาย รางวัลเนาะ
จะมากับบ้านเราอยู่ นั่งคงอยู่
มาค่ะมากินข้าวด้วยกัน ไปไทยบ้านคือว่านั่งกิน ค่อยกินไม่ได้แล้ว เขาจะกินกับนี่ผัก
ตำเกลือเอา
ก็ไม่ได้กิน
น้ำปลาก็จะเปล่ากินหลาย ตำเกลือ
บ่มีฝันแม่ บ่มีฝันไหมค่ะ
รักแล้วค่ะเดี๋ยวกินผักกระจองหรือ
ทำอยู่ซื่อๆบอก กินครับ
ผู้ใดขามผักขามตะแกรงไป เอา
ผม
ค่ะ เอาคนเราเอาไปล้าง
ว่างลูก กินกับเลยเดี๋ยวนี้
ผู้ใด เงียบบอยบ่
อืม
เงียบอยเงียบอย
เฮ้ย เอาน้ำล้างโคกล้างชามแล้วเลยดิ เอาอันนี้ล้าง เอามีดเลย
สะ
ชามันใหญ่
เอามาล้างดูว่าหนัง
ยำเข้ามาแม่นี่เอานี่
ไม่ล้างแล้วเหรอ
คุณงาม
นี่นี่นี่มันซุกนี่ นี่ กิน ยำเข้ามาโอ๊ยปลาไทยบ้านยำเข้าปลาไทยบ้าน ยำเข้า
เดี๋ยว
เออยับเข้าไปยับเข้าไปยับเข้าไปเอายับเข้าไป
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร คือบ่ได้น้ำเขาข่อยบ่ได้แล้ว
ยับเข้าไป เอาเข้ามาปลาไทยบ้าน มาจากสวนที่บ้าน
ข้าวหอมเลยนะคะ
กินมันอิ่มทุกคนเนาะ
อ๋ออะไรจ้ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องแม่บุญถิ่นด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ